อำเภอแปลงยาวส่งมอบธารน้ำใจ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยดินโคลนถล่ม วันนี้ปลัดไผ่นะคะ ก็มากับท่านนายอำเภอ ปลัดอำเภอ สมาชิกอสกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ของที่เรามาส่งมอบนะคะ ก็ได้จากการรวบรวมจากพี่น้องประชาชนอำเภอแปลงยาวนะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ และบริษัทห้างร้านในพื้นที่อำเภอแปลงยาวค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราขนมาจากอำเภอกันค่ะ อำเภอแปลงยาวก็วันนี้ขนของมาที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ มาด้วยกัน 9 คันรถค่ะ มีน้ำดื่ม ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ทิชชู่ ผ้าอนามัยนะคะ มียากันยุง แล้วก็มีแป้งโยคีแป้งเย็นนะคะ ให้พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยนะคะ ได้นำไปใช้ค่ะ ท่านนายอำเภอนะคะก็นำทีมมาขนของด้วยตนเองเลยค่ะ นี่ก็เป็นทีมงานเข้มแข็งของเรานะคะ ที่ช่วยกันขนของนะคะ เพื่อ รวบรวมนะคะ จากจังหวัดฉะเชิงเทราส่งมอบไปยังพื้นที่ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ทางภาคเหนือนะคะ ที่ประสบปัญหาวาตภัย อุทกภัย และดินโคลนถล่มค่ะ
อำเภอแปลงยาวก็ขอขอบคุณน้ำใจจากชาวอำเภอแปลงยาวทุกท่านนะคะ ที่ส่งไปให้พี่น้องของเราที่ประสบภัยในครั้งนี้ค่ะ และจะรีบส่งด่วนไปโดยเร็วที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ